พวงมาลัยการขับขี่ใช้ได้
สวัสดีค่ะ กิฟจาก AutovisionMag นะคะ ตอนนี้กิฟอยู่กับพี่โจ้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และเราสองคนก็มาอยู่กับรถเจ้า
ดับเบิลยู อาร์วี
ดับเบิลยูอาร์ วี ซึ่งเป็นรถ Honda ตัวน้องใหม่ตัวเล็กสุด
น้องใหม่เป็นเอส
นะคะ
ยู วีใหม่
เป็นเอส ยู วี ใหม่นะคะ
ขนาดมินิเอสยู
ขนาดมินินะคะ
วีขนาดมินิก็คือเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ เครื่องยนต์ใหม่ด้วย
เครื่องยนต์ใหม่ด้วยเครื่องยนต์
ทุกอย่างใหม่หมด
เครื่องยนต์เป็น Double Overhead Camshaft
ใช
นะค่รับ ก็เป็น segment ใหม่แล้วก็คันนี้คือนำเข้าจากอินโดนีเซียทั้งคัน
ใช่
เดี๋ยวมาดูนะว่ามันขับยังไงฮะ
ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันในรถละนะครับ
ดับเบิลยู อาร์ วี
ใช่ ดับเบิลยู อาร์ วี ตัวนี้เป็นตัวที่เราทดสอบเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ
เป็นตัว อาร์ เอส
วันนี้มีรุ่นคือรุ่นนี้มีสองรุ่นด้วยกันคือ เอส วี กับ อาร์ เอส
อ่ะ
อาร์ เอส เป็นรุ่นท็อป ทั้งขบวนที่ทดสอบวันนี้มีรุ่น
เป็นรุ่นท็อปหมด
เป็นรุ่นท็อปหมดเลยนะครับนี่ก็เข้ามาภายในปั๊บสิ่งที่ผมชอบนะพี่กิฟต์
ชอบตรงไหน พวงมาลัย
พวงมาลัยพวงมาลัยมันคือทั้งรุ่นกลางรุ่นรุ่นล่างและรุ่นท็อปเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทั้งคู่นะครับมีรับโทรศัพท์วางสายควบคุมวิทยุแล้วก็มี cruise control ด้วย
เอาเป็นว่าระบบทั้งหมดมันอยู่ที่ปุ่มที่พวงมาลัยเท่านั้น
อ่าฮะอ่าพี่กิฟเข้ามาเป็นไงพี่เห็นตรงนี้ปั๊บนั่งข้างในรถพี่ชอบไง
เฮ้ยมันสะดวกนะพี่ พูดถึงภายในมันก็สวยนะ ถึงแม้ว่าหน้าจอจะไม่ใหญ่มากอะแต่ว่ามันก็มองเห็นอะมองได้ แล้วก็เส้นสาย
ได้อยู่นะ
โดยเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาบอกว่าด้ายเนี่ยเป็นสีแดงมันทำให้เกิดความ
R
สปอร์ต
S อาร์ เอส จะมีขีดแดงแต่โดยรวมเป็นไงรูปลักษณ์หน้าตาอ่ะขอกลับ
รูปลักษณ์หน้าตา
กลับไปข้างนอกรถนิดนึงรูปลักษณ์หน้าตาพี่ว่าเป็นไง
มันมันกระทัดรัดอะมันเหมาะอะสำหรับ เอส ยู วี คันขนาดเล็กๆอะแล้วยังไม่มีในในรถรุ่นไหนๆของเขาเลยนะ หมายถึงว่าของของค่ายอื่นก็ยังไม่เห็นนะขนาดเนี้ย
นี่คือ segment ใหม่ของ Honda นะครับ ดับเบิลยู อาร์ วี ก็คือรุ่นใหม่เลยไม่ใช่ เอช อาร์ วี ไม่ใช่ซีอาร์วีไม่ใช่
ไม่ใช่ซีอาร์วี
บีอาร์วี
บีอาร์วี
และที่บอกว่าจอจะเข้า แซด อาร์ วี ก็ไม่ใช่อ่ะ
ถือว่าเป็นตัวน้องใหม่สุดเนอะ
ถือว่าเป็นแบบ segment ใหม่ของ เอส ยู วี
ด้วยด้วยเป็น Honda นะ ปกติแล้วการออกแบบภายในโดยเฉพาะไอ้ตรงหน้าคอนโซลนะคิดว่าเขามาแบบสวยอะมากี่ครั้งก็ถูกใจอะไม่ว่าตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะ
Honda เนี่ยเก่งเรื่องการออกแบบภายใน
อืม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆช่องใส่ของนู่นนิดนี่หน่อยมีครบหน้าจอตัวนี้เป็น
ใช่
touch screen ใช่ไหมสไตล์แบบ Honda เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คล้ายๆเดิมเลยเหมือนเดิมก็คือเป็น touch screen
อ่าเจ็ดนิ้ว
ขนาดเจ็ดนิ้วส่วนหน้าจอตรงกลางตรงเนี้ยสี่นิ้วนี่คืออยู่แค่ตรงกลางมีมิเตอร์อยู่ซ้ายขวา
ค่ะ
ตรงนี้สี่นิ้วก็คือบอก ทุกอย่าง
ระบบอือฮึ
แต่ละโหมดไม่ว่าการทำงานไม่อะไร
ระบบ
ระบบป้องกันการเกิดอุบัติเหตุป้องกัน
ป้องกันการออก ออกนอกเลน
อันนี้ก็มีแล้วมีแบบเตือนด้วยมีแล้วแบบว่าออกไปเนี่ยเตือนเตือนแล้วดันกลับ
อา อืม
อ่าไม่ให้ผมไม่ให้
ดึงกลับ
ดึงพวงมาลัย
แต่ไม่ดึงถึงกับขั้นกระชากใช่ไหม?
คือไม่สามารถหลับแล้วขับไปตลอดทางได้เราแซงแล้วนะครับ
<chuckles> เออ อา เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยว
เดี๋ยวพอเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บโชะ
อ๋อ เราก็เห็นกล้อง
นี่ขึ้นมาเลยเห็นไหม
ไอ้ตัวนี้มันดีนะ
กล้องเลย
มันช่วยทำให้เรามองเห็นในการแซงได้ง่ายขึ้นนะ
อันนี้คือการลดจุดบอด
อืมบางทีเราไม่เห็นเนาะจุดอับ
รถเนี่ยมันจะมี มันจะมีจุดบอดจุดอับสายตาที่ รถรถต้องมีทุกรุ่นทุกคันต้องมี
ให้มาฝั่ง
มีฝั่งเดียวนะฝั่งซ้ายอย่างเดียวเวลาเปิดไฟเลี้ยวโป๊ะนี่ เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยจะไม่มันจะมีจุดอับสายตาที่มองไม่เห็นอันนี้ก็จะช่วยได้นะ ก็แจ๋วนะรุ่นนี้ WR-V มีแค่สองตัวเท่านั้นตัว อาร์ เอสกับเอส
ไอเอสกับตัวเอส
วี
วี
ก็คือ แตกต่างกันเนี่ยไม่เยอะ แตกต่างกันเช่นออปชั่นเล็กๆน้อย
แล้วราคาแตกต่างกันเยอะไหม?
ๆราคาประมาณ แปดหมื่น
อืม
ราคาต่าง เจ็ดแปดหมื่น แปดหมื่น บาทเนี่ย
อืม
แต่ก็ได้ออปชั่นหลายอย่าง เช่นพวก
กับ
ไฟตัดหมอกกระจกพับได้สละอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระจังหน้า ล้อแม็กที่อัปขึ้น
อ่าล้อแม็ก สิบหกเป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่าจากสิบหกนิ้วเป็นสิบเจ็ดนิ้วกระจังหน้าที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันแต่จริงๆมันก็ดูเพิ่มความสวยงามนะ
ค่ะ มันขึ้นอยู่กับความชอบ ถ้าใครชอบอาร์
เออเออเออ
เอสออกกลิ่นสปอร์ตหน่อยก็ต้องมาเล่นตัวนี้
ถ้าแบบใครไม่ชอบแบบเนี้ยดำๆแดงๆนี่อยากได้เรียบกว่านี้ก็ต้องไปรุ่นเล่น S เอส วี แต่ เอส วี อยากได้ออปชั่นเยอะๆก็ไม่มี
ไม่มี ก็ต้องมาเอาตัวนี้
ผมก็ อ่า
ก็ดีทางเลือกง่ายดี เลือกแค่สองตัว คือมันเป็นรถที่แบบ จะเรียกว่าไงอะ ขับในเมืองสะดวกสบายมาก ก็อย่างเออเป็นคันเล็ก
มันเป็นคันเล็กขับในเมืองแล้ววันนี้นะครับ เส้นทางการทดสอบเนี่ย เรากำลังวิ่งไป
ชลบุรี
ชลบุรีศรีราชาแถวนี้เอาใกล้ๆสั้นๆแต่ เราไม่ได้วิ่งบูรพาวิถีไม่ได้วิ่งมอเตอร์เวย์เราวิ่งบางนาตราด
ซึ่งเป็นทางที่โอ้โฮ
บางนาตราดด้านล่างนะ ถนนข้างล่างนะผมเชื่อว่าคนที่ดูหลายคนเนี่ย ไม่เคยใช้ถนนเส้นนี้ละแต่ไปชลบุรีบ่อย แต่จะไม่วิ่งแต่จะไม่มีใครวิ่งข้างล่าง
จะเลี่ยงนะ
วิ่งบางนาตราดที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
อะฮะ
เพราะเขาได้ชื่อว่า เป็นถนนที่
โหดมาก
แย่ที่สุดในประเทศไทย
ซ่อมไม่รู้จักเสร็จนะ ซ่อมไม่รู้จักเสร็จ
ตอนนี้บางนาตราดเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นถนนเป็นถนน
เป็น
เทพรัตนะ
อ๋อ เปลี่ยนชื่อมาแล้ว
เปลี่ยนชื่อมาแล้วครับ รู้ว่าช่วงล่างมันเอาอยู่นะรถมันคันเล็กๆวิ่งได้นะมันไม่สะเทือนนะเพราะว่า ความสูงของใต้ท้องเนี่ย
มันสูงถึง สองร้อย
สอง
เอ๊ยมันถึง
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
มิลลิเมตร หรือยี่สิบสองเซน
อือฮึ
ซึ่ง อ่ะแบบนี้นะลุยน้ำสบายพี่น้ำท่วมขอบฟุตบาท ฟุตบาทเนี่ยบาทวิถีขอบถนนเนี่ยมีความสูง
ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซนหรือสองร้อยมิลถูกไหมอันนี้สูงกว่า วิ่งลุยน้ำได้เลยในเมืองนี่น้ำรอระบาย
รอระวัง
ผ่านได้ ไซส์นี้ผมว่าน่าใช้
เป็นรถที่น่าสนใจนะ ตัวนี้คือไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป
เขาเจาะกลุ่มวัยรุ่นอันนี้นะเจาะตลาดวัยรุ่นนะครับก็
นะ เจาะกลุ่มวัยรุ่นใช่ ด้วยราคาเนี่ยเราต้องมา มาดูอีกทีนะว่าราคาเนี่ย
รุ่นล่างเจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าก็เกือบแปดแสน
อาร์เอส ก็แปดหกเก้า
นะ
มาดูเครื่องยนต์กัน พันห้า Double Overhead Camshaft ไอ วี Tech ไม่เหมือนกับที่ผ่านมานะฮะทั้งทั้งในแจ๊สในซิตี้ที่เป็นพันห้าเนี่ยนี่คนละตัวนะ
อืม อะฮะ
เครื่องยนต์เป็นตัวใหม่
เครื่องยนต์ใหม่
ใช่
อะฮะ เขาบอกว่าเป็น เอ่อ สี่สูบ สิบหก วาล์ว มีกำลังสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าต่อ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที
ร้อยยี่
แรงบิดเท่าไหร่รู้ไหมพี่
แรงบิด
แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ต่อ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที ที่เขาไปทดสอบกันมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าขับได้เนี่ยประมาณ สิบหกจุดเจ็ด กิโลลิตรพี่ขับได้มากกว่านี้ป่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือตัวเลขที่ Honda เคลมไว้นะ
เคลมไว้ใช่
สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่
ใช้น้ำมัน อียี่สิบ
อียี่สิบ ได้
ใครที่สนใจเนี่ยนะครับอยากเห็นตัวจริงนะ
ไปงานมอเตอร์โชว์เลย
ไปดูที่โชว์รูมใกล้บ้านแล้วก็มอเตอร์โชว์
ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะ
นะครับยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนไปดูได้ผมเชื่อว่าแคมเปญเนี่ยมีให้แน่นอนเพียบแล้วก็ใครอยู่ไกลๆต่างจังหวัดก็ดูแถวโชว์รูมแถวบ้านแหละต้องเข้ามาเพราะว่าเขาใช้แคมเปญเดียวกัน
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Honda WR-V ที่เรามาทดสอบกันในวันนี้นะคะพี่โจ้
ใครชอบหาอยู่รถคันเล็กๆกระทัดรัดหน้าตาแบบนี้ไปดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายน มีรถให้ทดลองขับ
แล้วไปดูโปรโมชั่นของเขาด้วย
โปรโมชั่นใครอยู่ไกล
ค่ะ
ลองแถวบ้านโชว์รูมแถวบ้านตอนนี้มีรถแล้วไปทดลองขับนะฮะคือจากที่เราบอกก็คือเครื่องยนต์ใหม่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กระทัดรัดแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มาจากอินโดแล้วอาจจะแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ถูกใจ
อ่าอันนี้
ไม่ถูกใจ ต้องไปดู
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
พบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ